ก่อนสิไปเฝ้าผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาล ก็มากินข้าวซะก่อนเนาะ ผู้ป่วยก็คือแม่ย่านั่นเอง ตอนนี้เลาอยู่ห้อง ICU เนาะ อยู่โรงพยาบาลตอนนี้ หม้องขายอาหารเขาก็สิเก็บเบิดแล้ว ก็เลยมาแวะกินก่อนจะถึงโรงพยาบาล นี่นะคะ เตรียมอุปกรณ์ กินแล้วก็ต้องมานอนนะคะ หาหม้องนอน ทั้งสาด ทั้งหมอน ทั้งผ้าห่ม หอบไป หอบว่าซั้น หนักปานใดก็หิ้ว แนวชาร์จโทรศัพท์ กระเป๋าขาดบ่ได้ ย่างไปไกลอยู่ค่ะ ตอนนี้ถึงหน้าลิฟต์นะคะ ตึกที่ 1 ผ่านตึกที่ 2 ตึกที่ 3 ไปเรื่อยๆ นะคะ อยู่ห้อง ICU ตอนแรกเพิ่นก็ว่าบ่ให้นอนเฝ้าดอก พอดีมันเป็นคืนแรกเนาะ คืนแรกของการที่พาเลามาหาหมอ ด้วยอาการที่เลาหายใจบ่ค่อยได้ หมอพบว่าเลาเป็นน้ำท่วมปอดว่าซั้น น้ำท่วมปอด เขาบอกว่าเลาบ่ได้นอนหนุนหัวขึ้นสูง เกิดจากการนอนราบแล้วเฮ็ดให้น้ำท่วมปอด หายใจบ่อิ่มนะคะ ก็เลยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉินส่งต่อ ICU นะคะ เลาอายุตอนนี้ 83 ปีแล้วค่ะ ชีวิตในโรงพยาบาลนะคะ ถ้าบ่ได้ออกห้อง อยู่ตามปกติคือผู้ป่วยทั่วไปก็ต้องมานอนเฝ้าแบบนี้นะคะ ยุงกัด พัดลมก็บ่มีค่ะ ต้องเอาพัดลมมานำ พัดลมส่วนตัวไผมัน บรรยากาศนะคะ โรงพยาบาล อันนี้แผนกตานะคะ แม่ย่าเลาบ่ได้อยู่แผนกตานะคะ อันนี้มาเยี่ยมย่าอีกคนหนึ่งนะคะ ตอนเช้ามาเยี่ยม หลังจากที่ตื่นขึ้นแล้ว ก็มีปู่เป็นคนเฝ้านะคะ ย่าเลามาลอกตานะคะ